เฟอร์นิเจอร์งานแขวนผนังที่เป็นงานไม้สักแกะสลักปิดทองคำเปลวชิ้นนี้นะครับผมคุณพี่สามารถวางไว้เป็นงานแขวนผนังก็ได้ หรือว่าจะเป็นงานฉากหลังพระพุทธรูปก็สามารถทำได้นะครับ ชิ้นนี้คุณพี่ช่างเขาตั้งใจแกะสลักเป็นลวดลายดอกพุดตาล ดอกไม้มงคลแห่งพระพุทธศาสนานะครับ งานไม้สักแกะสลักดอกพุดตาลด้วยงานขึ้นมือทั้งหมดแบบนี้นะครับผมขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ สาม ฟุต เก้าสิบ เซนราคาชิ้นนี้ หกพันเก้าร้อย บาทครับ ขนาดหน้ากว้าง สาม ฟุต เก้าสิบ เซนกับงานไม้สักเก่า และคุณพี่ช่างเนี่ยเขาจะต้องแกะสลักด้วยงานขึ้นมือทั้งหมดแต่ละชิ้นนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณร่วมๆสองเดือนเลยกว่าจะแล้วเสร็จต่อหนึ่งชิ้น คุณพี่ที่มาซื้อไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้เป็นงานฉากหลังพระครับ หรือว่าบางท่านเนี่ยเขาก็จะประดับตกแต่งเป็นงานแขวนผนัง วางไว้ในจุดต่างๆ อย่างเช่น ห้องรับแขก บางคนเขาซื้อไปประดับร้านอาหารก็มีเหมือนกัน ร้านสปาอย่างเงี้ยก็มีนะครับผม ออฟฟิศบริษัทนะครับ โรงแรมมีมาหมดแล้วนะครับผม เพราะที่ศูนย์เนี่ยจำหน่ายในราคาของคุณพี่ช่างเขานะครับ มาดูขนาดไซส์หน้ากว้างกันนะครับ วัดจากซ้ายไปขวา เพราะชิ้นนี้เป็นงานวงกลมนะครับ ผมก็สามารถวัดจากงานซ้ายไปขวาได้เลย ชิ้นนี้ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ เก้าสิบ เซน ไม้บรรทัด สาม ฟุตนะครับพุดตาลงานไม้สักแกะสลักปิดทองไซส์ใหญ่ขนาดนี้ราคา
ดอก
หกพันเก้าร้อย บาท คุณพี่ท่านใดสนใจอยากจะได้แคปภาพนี้ได้เลยนะครับ พอแคปภาพนี้เสร็จแล้วคลิกลิงก์ไปที่หน้าโปรไฟล์มาจะเด้งไปที่ ไลน์ ครับ ส่งภาพนี้แจ้งที่อยู่จะส่งมา เดี๋ยวศูนย์รีบดำเนินการจะส่งให้ หนึ่งถึงสอง วันอย่างเร็วและ สองถึงสาม วันอย่างช้าถึงที่หมายปลายทางทั่วประเทศเลยนะครับ ใกล้ช่วงวันขึ้นปีใหม่แล้วนะครับผมการจัดบ้านใหม่หรือว่าการประดับห้องพระใหม่นะครับควรอย่างยิ่งเลยนะ เพิ่มความสวยงามนะครับ ด้านหลังเขาเก็บงานพ่นสีทองสวยๆด้านหน้าปิดทองคำเปลวประดับกระจกเม็ดสีสวยงามมากนะครับเฟอร์นิเจอร์งานขึ้นบ้านใหม่ขึ้นปีใหม่นะครับผมของใหม่ๆต้องเข้ามาเพื่อเป็นมงคลหนึ่งชิ้น ของประดับตกแต่งห้องพระสวยนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องไตรลักษณ์เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ